ครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดต เอ้ย อัปเกรดตัวเนี้ย เป็นไฟล์ พี ซี บี นะครับ เราก็จะมาเช็ค ดี อาร์ ซี ก่อนครับ กดที่ Design นะ แล้วกดเช็ค ดี อาร์ ซี นะ อ่า ตอนนี้มันบอกว่าตอนนี้มันมี อ่า component error นะ มันบอก error ที่ footprint มันหา footprint ไม่เจอ ก็คือเป็นตัวที่เป็นตัวมอเตอร์เลย อย่างที่ผมบอก มันหาไม่เจอนะ ก็มาที่มอเตอร์ครับ กดคลิกขวา กด edit device นะครับ เนี่ย ตอนนี้ footprint เนี่ยมันยังไม่เชื่อมต่อเลย คือมันมีปัญหานะ โอเค แล้วก็กดเชื่อมต่อเหมือนเดิม กดที่ personal ครับ กด all กด motor motor ที่เราเขียน library ไว้นะ ก็คืออันนี้ กด confirm ครับ อ่า มันเขียนว่า apply success ก็คือตอนนี้มันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว บางทีมันก็มีปัญหานะ คือลองต้องลองแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อย กด save ทีหนึ่งครับ แล้วก็กด design กดเช็ค ดี อาร์ ซี อีกรอบครับ อ่า ตอนนี้มันมีแต่ตัวแจ้งเตือนนะ ก็แจ้งเตือนเงี้ยมันคือมันไม่เป็นไรหรอก ใช้ได้ครับ มันเสียมันเหมือนจะเตือนแบบ อ่า เกี่ยวกับตัว part ของอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะ ก็ไม่มีอะไรใช้ได้ครับ ต่อไปเรามาเขียนเป็น พี ซี บี กันครับ กดที่ Design ครับ กดที่ Update Convert Schematic to พี ซี บี นะ โอเค รอโปรแกรมโหลดขึ้นมานิดหน่อยครับ อ่า ตอนนี้มันจะบอกว่าให้ อ่า apply อุปกรณ์ทั้งหมดครับ มาลงในหน้านี้ ก็กด apply หมดเลย โอเค เราได้แล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เรามาโฟกัสที่ตัวหน้าต่างของตัวเขียน พี ซี บี ก่อนนะ ก็อยากให้ทุกคนมาตั้งที่ตัวเนี้ยเป็นหน่วยมิลลิเมตรก่อนนะ ก็เอาง่ายๆ อย่างตอนนี้ก็อยากให้ตั้งเป็นหน่วยช่องละหนึ่งมิลลิเมตรนะ คือระยะห่างระหว่างจุดต่อจุดตรงเนี้ยก็คือหนึ่งมิลลิเมตร ก็จะดูง่ายหน่อยครับ ต่อไปเราจะมาทำเป็นตารางหรือทำเป็นกิจก็ได้อะ ต่อไปเรามาเอานี่มาใส่ครับ ตัวมอเตอร์ โอเค เรามามอเตอร์เรามาครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จัดกด space bar นะ หมุนอุปกรณ์ อย่าลืม ซึ่งมอเตอร์เราเนี่ยมันมีที่อยู่ประมาณแค่สิบ สิบมิลนะ สิบมิลลิเมตร แล้วก็ยาวเนี่ยอยู่ที่สิบแปดมิลเท่านั้น ก็ อย่างแรกคือใช้ไอตัววัดขนาดนี้ก็ได้ ทำขนาดคร่าวๆขึ้นมาก่อนครับ เราควรจะยัดทั้งหมดอยู่ในขนาดประมาณนี้ แล้วก็ควรจะยัด ไอเนี้ยอยู่ทางทางภายใน สิบเอ็ด มิลครับให้ได้ หรือ สิบสอง มิลก็ได้ครับประมาณนี้ โอเค ถ้ายัด สิบ มิลได้ก็ ดีเลยครับ ต่อไปเราก็ มันมีชื่ออยู่นะ ก็คือชื่อมัน ตัวอักษรมันใหญ่นะ ก็เอาออกไปก็ได้ กดที่หมายติ๊กถูกตรงนี้ออก เหมือนกันเลยครับ โอเค ต่อไปเราก็เลื่อน connector เข้ามาเยอะๆเลย โอเค มัน สิบแปด มิลก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะไว้ใส่ตัวเซนเซอร์ด้วย ตรงนี้ก็มีชื่ออยู่นะฮะ ชื่อออก โอเคครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ในส่วนของตัว ตัวเซนเซอร์กับตัว connector ตรงนี้นะ เดี๋ยวปรับ ให้มันเข้ามาเป็น ศูนย์จุดห้า นะ เพื่อให้มันช่องมันได้ ในตรงนี้ โอเค จะปรับละเอียดขึ้นหน่อย ก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาจัดตัว C ตัว R ให้มันเข้าที่ เข้าร่องเข้ารอย โอเค เดี๋ยวตัวอักษรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้มันตัวเล็กกว่านี้ได้ครับ ก็ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค ตรงนี้ก็ เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาดูตรง เหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างไป ลืมตัว C ไม่ใส่ก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ตรงนี้ ซี วัน โอเค ต่อไปมาเป็นส่วนของตัว แอล อี ดี นะ ตัว แอล อี ดี นี่ผมก็จะใส่ ไว้ประมาณนี้ก็ได้ ใส่ตรงนี้ก็ ใกล้ขอบเลยนะ โอเคอยู่ แอล อี ดี นี้ก็สามารถเปลี่ยนขนาดได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนขนาดตรงนี้ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะครับหนึ่งนะ ตรง ตรงนี้ครับ ตรงท้ายนี้ก็เปลี่ยนเป็นจุดแปดได้ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนได้ครับ คือไม่ต้องกลัวทับกันครับ สีเขียวก็คือเป็นเส้นที่อยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างบอร์ด ส่วนสีเหลืองเนี่ยคือเส้นที่มันอยู่บนบอร์ด ตัว อาร์ สอง นี่ก็เปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนขนาด เย้